ค่ะคุณสาวิตมีข้อเสนอสุดท้ายสำหรับการเริ่มต้นนับหนึ่งสำหรับทางออกไหมคะ
ต้องมีเวทีในการคุยกันเพราะว่าเวทีในการคุยกันมันจะนำไปสู่คุณจะสู้รบกันยังไงก็แล้วแต่ท้ายสุดต้องมีโต๊ะเจรจาเกิดขึ้น
การเจรจาที่ว่านั้นควรจะเป็นรูปแบบยังไงคะ
ก็ต้องมี องค์คณะนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกบุคคลก็เป็นเรื่องที่นี่ไปแต่ว่าภาคส่วนของสังคมคือที่สำคัญก็คือว่าต้องมีจิตสาธารณะแต่ต้องยอมรับในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นแต่ไม่ไม่ได้มีคนที่อคติในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ต้องเอาปัญหาที่แท้จริงมาวางแล้วก็แก้กัน
ค่ะ
ครับผมคิดว่าเราต้องมานับหนึ่งกันนะครับนับหนึ่งกันณวันนี้ผมคิดว่า session นี้เป็น session ที่ดีมากนะครับเป็น session ที่เอาคุณสาวิตมาคุยกับท่านรองนะครับคุยกับพวกเรานะครับเป็นการเปิด เปิด เวทีที่เราคุยกันเปิดความเข้าใจกันว่าเขามีความเห็นอย่างไรเรามีความเห็นอย่างไรแล้วเราควรจะนำไปสู่จุดร่วมกันตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นจุดที่ดีต้องต้องต้องขอบคุณ
ถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้คำตอบที่สำเร็จรูปนะคะ
ไม่ได้คำตอบหรอกครับยังยังครับยังแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วขอให้นำจุดนี้ต่อไปเพื่อที่ขยายผลที่เราจะได้ต่อไปสร้างความเข้าใจกันขององค์กรซึ่งสหภาพก็เป็นองค์กรนะครับ
ค่ะ
ผู้บริหารรถไฟก็เป็นองค์กรและเป็นองค์กรใหญ่ด้วยสิครับ
ค่ะ
แล้วข้อสำคัญก็คือว่าประเทศชาติเราเสียหายครับอันนี้นะครับการขนส่งระบบระบบรางเนี่ยเป็นกระดูกสันหลังเป็นหัวใจเป็นเส้นเลือดนะครับของทุกประเทศในโลก
ค่ะ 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 สุดท้ายขอถามทางคุณอิทธิบูลในมุมมองในมุมของผู้บริโภคจะมีส่วนไหมคะในการที่จะทำให้ปัญหานี้มันคลี่คลายและจะได้จัดการเรื่องอนาคตกันได้
คือถ้าในฝั่งผู้บริโภคเนี่ยดูความขัดแย้งดังกล่าวเนี่ยเหมือนคนนอก ทั้งๆที่คือตัวจริงของผู้ที่เสียหายนะครับการที่ปล่อยให้ระยะเวลาเยื่นเยื้อยาวนานเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มความเสียหายให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับผมคิดว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการยุตินะฮะแต่ว่าจะทำยังไงให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับการเยียวยาความเสียหายในทุกๆระดับนะครับคนตายคนเสียชีวิตคนขาดโอกาสในการเดินทางคนไม่ได้เดินทางเลยเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของสหภาพอย่างเดียวไม่ใช่แค่เรื่องของการรถไฟอย่างเดียวนะครับคงต้องรวมถึงรัฐบาลด้วยเพราะว่าการรถไฟเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้กระทรวงคมนาคมนะฮะภายใต้การดูแลของรัฐบาลเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ณณถึงเวลานี้ผมยังไม่เห็นนะครับหนึ่งก็คือแม้กระทั่งคำขอโทษโดยตรงนะฮะจากทางผู้บริหารเพราะที่ผ่านมาก็คือเป็นพนักงานขับรถไฟที่ต้องออกมาขอโทษนะฮะพร้อมกับน้ำตานะครับผมอยากเห็นความสำนึกในเรื่องของการเคารพสิทธิผู้บริโภคตรงนี้อย่างชัดเจนนะฮะไม่ว่าใครจะมีข้อขัดแย้งอย่างไรซึ่งเป็นปัญหาภายในแต่ปัญหาภายในดังกล่าวเนี่ยได้สะท้อนให้เห็นถึงความบกพร่องนะฮะในเรื่องของการบริการและหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของผู้ให้บริการทั้งหมดในขณะนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากครับที่ว่าจะต้องมีการแสดงความรับผิดชอบโดยเร็วอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะฮะและมีการเยียวยาความเสียหายอย่างอย่างเหมาะสมด้วยในทุกๆระดับของความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมขอประเด็นสุดท้ายจริงๆคือตอนนี้ภาคเอกชนเนี่ยเริ่มมีความเป็นห่วงตรงที่บอกว่ามันไม่มีความปลอดภัยเนี่ยเพราะนั้นสินค้าที่ขึ้นลงขนส่งเนี่ย สินค้าในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยบางตู้มีมูลค่าเป็นสิบล้านเพราะนั้นมันจะมีความปลอดภัยขนาดไหนความเสี่ยงที่อาจารย์ณรงค์บอกเมื่อกี้ระเบิดเวลาที่นั่งอยู่เนี่ยพรุ่งนี้จะเกิดขึ้นไหมแล้วทั้งทั้งขบวนลงไปความเสียหายมันจะมากน้อยขนาดไหนเพราะนั้นไอ้ความเสี่ยงตรงนี้น่ะผมคิดว่าไม่อยากให้ต่างชาติผู้ก็สั่งสินค้าจากเราเนี่ยเริ่มจะไม่ไม่สบายใจผมฟังจากท่านรองเนี่ยก็ก็มั่นใจนะฮะว่าเราน่าจะผ่านพ้นไปได้ไอ้ความเสี่ยงอันนี้มันน่าจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยแต่เราควรจะแก้ไขให้สำเร็จไปโดยเร็วยิ่งปล่อยเวลานานเนี่ยผมคิดว่าความเชื่อมั่นเนี่ยจะสั่นคลอนนะฮะว่าตกลงแล้วมันจะมีความปลอดภัยขนาดไหนครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบพระคุณนะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะที่ได้มาร่วมกันให้มุมมองแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็แสดงจุดยืนและความคาดหวังที่ดูเหมือนว่าความคาดหวังและความฝันไม่ได้ต่างกันเลยถึงแม้ว่าจะยืนอยู่ในสถานะหน้าที่ที่อยู่กันคนละจุดนะคะมองเห็นสัญญาณที่ดีจากการคุยกันตรงนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้คำตอบอะไรที่เป็นรูปธรรมสักข้อเดียวแต่ว่าได้เห็นสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือว่าอยากจะแก้ไขปัญหาแล้วอยากให้อนาคตระยะยาวของรถไฟของพี่น้องคนไทยทั้งหมดเป็นรถไฟที่ตอบสนองต่อชีวิตแล้วก็ทัดหน้าเทียมตากับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนั่นคือเราสิ่งที่เรามีความฝันร่วมกันและวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันไม่เสียใจเลยค่ะที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปสักข้อเดียวนะคะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือว่าเรามองเห็นแล้วค่ะว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งแห่งที่ต่างๆนั้นจะเริ่มต้นมีส่วนเริ่มต้นอย่างไรกับการแก้ปัญหานี้ของรถไฟถ้าหากว่ามองว่ารถไฟนี้เป็นของคนไทยที่ เป็นเจ้าของร่วมกันทั้งประเทศวันนี้หมดเวลาของเวทีสาธารณะนะคะสวัสดีค่ะ